สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณแยกราชวงศ์ ถนนเยาวราช คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเดินเที่ยวงานเทศกาลกินเจเยาวราช ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศกาลกินเจเยาวราชก็กลับมาแล้วนะครับ ก็จัดอยู่ริมถนนเยาวราช มีการออกร้านให้ผู้มาในงาน ลิ้มรสเมนูอาหารเจหลากหลาย รวมถึงชมพิธีกรรมทางศาสนาที่งดงาม สัมผัสทั้งวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็ชิมอาหารเจ เทศกาลกินเจเยาวราชก็ถือเป็นหนึ่งงานที่จัดขึ้นประจำทุกปี เทศกาลกินเจเยาวราชในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เริ่มงานวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก็จัดยาวกันเลยนะครับ สิบ วัน สิบ คืน สำหรับการเดินทาง ก็แนะนำรถโดยสารนะครับ ในส่วนรถประจำทางนะ ก็มีสายหนึ่ง สายสี่ สายแปด สายยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสองเก้า ห้าสี่สอง รถไฟฟ้า MRT ก็ให้มาลงที่สถานีวัดมังกร หรือว่าสถานีหัวลำโพง สำหรับเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ก็มาลงที่ท่าเรือราชวงศ์ ท่าเรือสี่พระยา และก็ท่าเรือกรมเจ้าท่า ตอนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ ก็มีร้านค้ามากมายนะ ขายผลไม้นะครับ แล้วก็ขายอาหารด้วย ในส่วนบริเวณตรงนี้นะ ที่ผมเดินมานะครับ ช่วงใกล้ๆแยกราชวงศ์จนถึงแถวๆซอยแปลงนามเนี่ย โดยมากก็จะเป็นร้านค้าที่ ค้าขายประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีหลายร้าน ที่นำอาหารเจมาจำหน่าย รวมทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวาน ผมเดินทางมาตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็พอมีคนเดินบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะ บริเวณนี้น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเดินไปแถวๆแยกเฉลิมบุรี ตรงนั้นน่าจะมีคนเยอะ เพราะว่ามีการออกบูธอาหารเจนะครับ แล้วก็มีบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็มาทำบูธจำหน่ายสินค้ากันอยู่นะครับ ต้องเดินไปเรื่อยๆนะ แต่ละร้านนะครับ ก็จะติดธง ติดธงนะครับ บอกว่าเป็นอาหารเจ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ผมรู้สึกว่ามีคนสนใจนะกะลอจี เยาวราชเนี่ยก็จะมี ประชาชนนะครับ ก็มีทั้งคนไทยนะ แล้วก็มีชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติเนี่ยก็เดินกันอยู่นะครับ หลายชาติด้วยกันนะ มีทั้งจากเอเชียนะครับ แล้วก็ฝั่งยุโรป ในซอยนี้ก็ชื่อว่าซอยเยาวพาณิชย์นะครับ นี่นะเขาขายเยอะเลยนะครับ ติดธงไว้แบบนี้ก็เป็นอาหารเจนะ ก็เหมือนอาหารข้าวแกงที่เราเห็นเนี่ยแหละนะครับ ใส่ถาดไว้ แต่ว่าเขาจำหน่ายเฉพาะอาหารเจไง ก็ดูแล้วหน้าตานะครับ ก็เหมือนอาหารที่มีแบบเนื้อสัตว์นะ แต่ไม่ใช่นะครับ เขาทำดูคล้าย อันนี้ก็ขายหลายอย่าง ดูแล้วนะครับ เป็นอาหารเจหมดเลยนะ อันนี้นะครับ ขายกุ้ยช่ายเลยนะ มีกุ้ยช่ายนะครับ ชุดละห้าสิบบาท ก็จะเป็นแบบใส่ถ้วยนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็ห้าสิบบาทเนี่ยเขาจะมีวางไว้นะครับ เป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นผัดหมี่ ผัดหมี่นะครับ
กล่องละยี่สิบ
กล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นนะ
ยี่สิบค่ะใหม่ๆด้านนี้เลย
นี่ขายนะครับ มันโถ มีราคาบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยทอด มีกล้วยทอดเผือกทอด อันนี้เขาขายเป็นพริกนะพริกทรงเครื่องนะครับ อันนี้นะเป็น พริกหนุ่มไส้ทะลักเจ พริกหนุ่ม ก็ขายพวกเต้าหู้ทอดนะครับอันนี้ มีบ้าจ่างด้วย อันนี้ก็เจแน่นอนนะครับ กุ้ยช่ายนะอันนี้เป็น ลูกชิ้นนะลูกชิ้นนะครับจริงๆเป็นลูกชิ้นเจนะ แต่ว่าทำเหมือนมากเลยนะครับ
แวะดูแวะชิมได้เลยค่ะ
อันนี้โปรโมชั่นซื้อสามแพ็คสองร้อยบาท
แวะก่อนได้นะคะแวะดูแวะชิมได้เลยค่ะเข้ามาเลือกดูก่อน
อันนี้ก็เป็นเจนะถัดไปนะครับอันนี้แน่ๆเลยนะผัดหมี่ อันนี้เป็นแคบหมูเจนะครับถุงละหกสิบนะ สองถุงหนึ่งร้อยนะ ถ้าเกิดจะซื้อถุงใหญ่ก็หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้เป็น ถั่วทอดนะครับถั่วทอด แหนมเห็ดนะครับเป็นแหนมนะแต่ว่าใช้เห็ดทำนะ ตอนนี้ก็มาถึงแยกเฉลิมบุรี นี่นะครับเป็นอาหารเจนะแต่ทำเหมือนเลยนะบ้าบิน อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่านะครับเกี๊ยวซ่าเจนะ เกี๊ยวซ่าก็ชุดละหกสิบบาทนะครับ อันนี้ชาวต่างชาติเขาสนใจผมก็เลย แวะดูซะหน่อยนะครับ ทำ เหมือนอะไรนะเนี่ยทำนะ เขาติดธงนะครับเป็นอาหารเจนะแต่ว่าดูเป็นเป็นเหมือนหมูเป็นเนื้ออะไรนะ แล้วก็ ให้ชาวต่างชาติลองชิมดู เป็นข้าวห่อใบบัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นบูธด้านบนนะฝั่งตรงข้ามผมก็มีนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็น บริษัทใหญ่ๆนะครับที่จำหน่ายสินค้านะ นี่ก็เป็นข้าวหลามนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปจนสุดก่อนนะเดี๋ยวผมวนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบริษัทต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวก บริษัท จำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆพวกเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ ก็ต้องไปให้สุดก่อนนะบริเวณแถวๆประตูเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็วนกลับ ผัดหมี่เนี่ยจะเยอะเลยนะครับ เพราะว่าผัดหมี่เนี่ยก็เป็นอาหารเจนะ มาเจออีกแล้วนะแคบหมูแคบหมู นะครับแคบหมูเจห่อเล็กหกสิบห่อใหญ่หนึ่งร้อย นะครับก็มีให้เราชิมไง เนี่ยนะครับชิมดูได้นะคนนี้ก็หยิบชิมดู นะ มีมีพริกด้วยนะ นะครับมีจิ้มกับพริกนะ จะให้รสชาติดีก็ลองไปจิ้มกับพริกดูนะครับ
ชิมเจไหมคะไม้ละสิบบาทค่ะสิบไม้แถมฟรีหนึ่งไม้นะคะ ลูกชิ้นสาหร่ายเจค่ะ แวะได้ค่ะ
ลูกชิ้นรูปร่างเหมือนนะแต่จริงๆก็เป็นอาหารเจนะครับไม่ใช่เนื้อสัตว์นะ เนี่ยทำเหมือนเลยนะ นี่นะครับเอาชิมดูได้นะ อันนี้ชิมได้นะครับ เรียกว่าเยาวราชเนี่ยนะครับ ในช่วงประเพณีเทศกาลกินเจเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมเลยศูนย์รวมอาหารเจจริงๆนะครับมีหลากหลายมากเลยนะ ให้เราได้เลือกชิมนะครับ มาเจอแล้วนะอันนี้กะลอจีนะครับร้านนี้คนเข้าเยอะนะผมเข้าไม่ค่อยได้เลยนะคนเยอะ
เอาสามถุงครับ เอาพิเศษนะครับ
อันนี้ก็เป็น กระเพาะปลานะครับแต่ว่าเป็นเจนะ ดูหน้าตาดูก็เหมือนแหละนะครับเหมือนกระเพาะปลาที่ขายทั่วไปนะ อันนี้ก็เป็นขนมตาลนะครับ ดูน่าทานนะเขา วางไว้เยอะเลยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดไหมคะชุดละหกสิบบาทค่ะ ทานนี่หรือว่ากลับบ้านก็ได้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับชุดละหกสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ
อะไรคะ สั่งได้นะจ๊ะกลับบ้านทานนี่ได้จ้า
อันนี้ก็เป็นพวกข้าวแกงนะครับ เป็น เจนะ เจออีกแล้วนะครับผัดหมี่ ผัดหมี่นี่ดูแล้วหลายเจ้าเลยนะครับสามสี่เจ้าที่ผ่านมา โอ้วันนี้ออกแนวส้มตำเลยนะครับ ส้มตำเจเลยนะเนี่ยนะครับ โอ้มี ตำไทยตำทอดด้วยนะ ส้มตำทอดนะครับ อันนี้ก็ลูกชุบนะครับ ลูกชุบมะม่วง ขนมหวาน
ได้นะค กับคุณยายหมูกรอบสูตรเจขอบคุณค่ะ อันนี้เป็น บ๊วยโซดานะคะ ชิมเลยชิมเลย
โรงพยาบาลเทียนฟ้า อันนี้มีป้ายนะครับด้านบนเขียนว่าโรงพยาบาลเทียนฟ้า
สี่สิบห้าบาท ใครนะคะที่อยากจะ อยากได้ความสดชื่นก็มาเติมกับพี่อาได้นะมาเติมที่บูธนี้ได้เลย
ร้านนี้เขาขายเยอะนะครับ มีหลายอย่างเลยนะ มี ตุบตับมีอะไรนะครับ เต็มไปหมดแล้วนะ แต่ว่าคนก็เข้ามาดูเยอะนะครับ
นะคะก็หรืออยากจะมาชิมหมูกรอบสูตรเจมาได้เลยพี่อาร์ตมาทุกวันนะคะ
นะครับ อันนี้ สึกก็เป็นหมั่นโถนะ หมั่นโถนะ มีหลายไส้นะ มีไส้ถั่วนะครับ ไส้เผือก
ไอศครีมเจนะคะก็เป็นไอศครีมมะม่วงมะพร้าว mango coconut นะคะกับไอศครีม soft serve นะคะ
อันนี้เป็น เหมือนขนมเปี๊ยะนะ มีไส้ทุเรียน
แนะนำเลยนะคะเป็นสูตรเจด้วยนะ mango coconut สูตรเจ ราคา หกสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็น cup เนี่ย แปดสิบเก้า บาทนะเป็นหกสิบเก้า บาทนะคะแล้วก็จะใส่เป็นท็อปปิ้งให้ด้วยใช่ไหมแบบนี้เลย
นี่เป็นถั่วตัด
เป็น soft serve นะคะรสชาติแบบบอกเลยว่า
นี่ถั่วตัดงาตัด
แน่นอนนะคะใครนะคะที่อยากจะทานไอศครีมเจ แนะนำให้มาที่งานเยาวราชจริงๆจะบอกว่างานเยาวราช เจปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยเขามีทุกเครื่องเขามีทุกอย่างอาหารคาวอาหารหวานไอศครีมมีทุกอย่างจริง มาที่
นี่ชุดละหกสิบ
จบที่เดียวนะคะ
ก็ขายเป็นกล่องนะ อันนี้กล่องละหกสิบบาทนะครับ มี เป็นถ้วยก็ปลาเค็มไข่เต่า นี่นะถ้วยละยี่สิบบาทนะครับ
นี่นะคะก็สุดหล่อแล้วนะคะเป็น
ยังมีเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับผมเดินไปจะถึงประตูเฉลิมพระเกียรติละตรงข้ามผมนะครับตรงนั้นก็จะเป็นวัดไตรมิตรนะ เดี๋ยวผม พาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งมีการออกร้านของห้างร้านนะบริษัทใหญ่ๆนะครับ ที่นำสินค้ามาจำหน่ายนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมข้ามอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ข้ามมาแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งที่ผมเดินมานะ เนี่ยนะครับเป็นบูธของห้างร้านบริษัทใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นของโคคาโคล่า ก็นำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายนะครับมี หลายบริษัทเลยนะ มี น้ำมันพืชนะครับผงซักฟอกอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ของฟ้าไทยนะครับฟ้าไทย อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของฟ้าไทย
ไม่ใช่เดี๋ยวบอกให้คุณพ่อซื้อหนูจะเต้นโชว์ คุณหรือคุณพ่อจะเต้นกับหนู เนี่ยเราก็ไปกันเรื่อยเปื่อยเป็นไงเมื่อกี้เมื่อกี้น้ำมะขามเป็นยังไงบ้างจ๊ะสดชื่นไหมจ๊ะ จะได้รู้ว่าจะต้องสดชื่นนึกว่าน้ำมะพร้าวกะ
ก็มี
กะทานเพิ่มฮอร์โมนแบบนวลๆใช่ไหมคะเจอเจอความ
เจ้าหน้าที่พนักงานนะครับก็นำสินค้าผลิตภัณฑ์มาให้ลองชิมกันนะ
energy ของน้ำมะขามลงไปเป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นแต่ว่าเอามาทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ
อันนี้ของมาม่าเขา
มารับกันได้เลยแล้วรอบนี้เราแจกจนกว่าจะหมดนะคะ
มาม่า
รอบนี้เราแจกกันจนกว่าจะหมดคุณพี่รับไหมคะ ออกกำลังกระดกอยู่เลยเป็นไงบ้างรู้สึกสดชื่นไหมเปรี้ยวจี๊ดชื่นใจนะคะหวานกำลังดีกลมกล่อมแล้วก็สามารถเอาไปทำได้หลากหลายรสชาติแล้ววันนี้ต้องบอกด้วย
นี่บูธตาเด็กนี่บูธตาเด็กสมบูรณ์
อันนี้ก็เป็นบูธ ตราเด็กสมบูรณ์นะครับมีซีอิ๊วมีเครื่องปรุงรสต่างๆนะมากมาย ก็เป็นบรรยากาศนะครับเทศกาลกินเจเยาวราชนะในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมพาเดินมาดูบรรยากาศนะ ในช่วง วันที่ ยี่สิบ นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มากันได้นะนะครับช่วงเย็นๆ เดินกำลังสบายเลยนะมาชิมอาหารเจนะครับที่หลากหลายเลย งานจัดวันที่ ยี่สิบ นะครับถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จัดกันเต็มเลยนะ สิบวัน สิบคืน มีเวลานะครับ ว่างวันไหนก็ลองแวะเข้ามา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ